สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องมัดม้วนไลฟ์สไตล์เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานล่วงหน้า ของวันที่ สาม มกราคม ฤกษ์งามยามดี ปังตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เมื่อวานป้ากบก็ได้อัปเดตคิวงานค่ะว่า สวัสดีค่ะแม่ๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช งานกาชาดระยอง วันที่ สาม มกราคมแม่ๆท่านไหนอยู่ใกล้ และจังหวัดใกล้เคียง ไปให้กำลังใจลูกชายกันนะคะ แม่แม่ท่านใดไปไม่ได้ ฝากมาลัยแห่งความรัก ฝากทีมแอดมินมอบให้ลูกชายได้ค่ะ ดีใจกับลูกชายนะคะ ต้นเดือนมีคิวงาน เป็นงานคู่คู่กับพี่ซันวงศธรค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวระยองหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกก็เดินทางไปให้กำลังใจลูกชายกันเยอะๆนะคะ ลูกชายรอกำลังใจจากทุกๆท่าน รับรองได้ไปแล้วไม่ผิดหวัง ร้องเพลงเพราะทุกเพลงเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากป้ากบสิรินาถขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ